จริงๆแล้วหนูไม่ได้เกิดมาเป็นคนพิการนะ เอาเหล็กแคะหู แคะแบบแคะทุกวันค่ะ แคะไปแคะมามันก็เป็นแผลเนาะ คือคุณหมอเขาซ้ำเติมค่ะ แบบเอาเหล็กแคะซ้ำเติมโดนเส้นประสาทหูทำให้แก้วหูแตกตื่นเช้ามาก็กลายเป็นคนหูหนวกเลยค่ะ
สาวเล่าชีวิตจากคนได้ยินปกติจู่ๆกลายเป็นคนหูหนวก เพียงเพราะความหวังดีของพ่อชอบแคะหูให้
จริงๆแล้วหนูไม่ได้เกิดมาเป็นคนพิการนะ คือเริ่มเป็นตั้งแต่ตอนอายุ8 ขวบ สาเหตุก็คือคุณพ่อค่ะ ชอบทำความสะอาดหู เอาเหล็กแคะหู แคะแบบแคะทุกวันค่ะ แคะไปแคะมามันก็เป็นแผลเนาะ เป็นแผลเป็นบาดอะไรข้างนอกนี่แหละค่ะ แล้วทีนี้ก็เลย ให้คุณแม่ดู ว่ามันเป็นอะไร ทีนี้คุณแม่ก็เลยห่วงค่ะ ห่วงว่ามันจะเป็น อะไรมากกว่านั้นค่ะ แล้วทีนี้ คุณแม่ก็เลยพาไปหาหมอค่ะ แต่คุณหมอเขาก็ไม่ตรวจนะ เพราะว่ามันไม่มีเครื่องมือ คือคุณหมอเขาซ้ำเติมค่ะ แบบเอาเหล็กแคะซ้ำเติมค่ะ จังหวะนั้นแหละค่ะ แคะไปแคะมาโดนเส้นประสาทหูทำให้แก้วหูแตก ค่ะ หลังจากนั้นก็มีน้ำนองไหลออกมาเลยค่ะ เวลานอนมันจะมีน้ำนองไหลออกมาทั้งสองข้างเลยค่ะ ตื่นเช้ามาก็กลายเป็นคนหูหนวกเลยค่ะ ให้เครื่องช่วยฟังมาใส่นะ ตอนนั้นก็เริ่มใช้เครื่องช่วยฟังตั้งแต่อายุ8 ขวบเลยค่ะ ใส่แล้วมันก็ได้ยินนะ
แต่แม้ว่าเธอจะได้เครื่องช่วยฟังมาใส่ทำให้เธอได้ยินเหมือนปกติ แต่สุดท้ายก็มีเหตุทำให้เธอต้องกลายเป็นคนพิการถาวร เพียงเพราะการใส่หูฟังตอนนอน
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงวัยรุ่นนิดๆเนาะ ก็ชอบฟังเพลงแบบฟังวิทยุที่มันเขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกชาเบ้าค่ะ เอามาเสียบใส่หูแล้วก็ฟังแล้วก็หลับค่ะ ฟังทั้งคืนเลยค่ะ แล้วก็เปิดเสียงดังด้วยค่ะ พอตื่นเช้ามาหูก็ดับเลยค่ะ แบบเฮ้ย ถ่านเครื่องช่วยฟังหมดหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะ เครื่องช่วยฟังมันยังดังอยู่นะ แล้วตอนนั้นก็เสียใจค่ะ ร้องไห้เลย ดับทั้งสองข้างไม่ได้ยินเลยค่ะ ตอนนั้นก็รับไม่ได้ค่ะ ร้องไห้ทุกวันคุณแม่ค่ะ ก็เลยอยากให้ผ่าตัด แต่ตอนนั้นก็แบบ ไม่อยากผ่าค่ะ แบบกล้าๆกลัวๆ อย่างค่าใช้จ่ายมันก็แพงเนาะ ค่าผ่าก็เป็นล้านค่ะ ผ่าตัดฝังประสาทหูเทียมค่ะ ทุกวันนี้ก็ฝึกค่ะ ฝึกกับคุณแม่ ฝึกพูด ฝึกอ่านปาก หลังจากนั้นก็อ่านปากได้ค่ะ พอขึ้นมัธยมที่3คุณแม่ส่งให้ไปเรียนโรงเรียนโสตศึกษาค่ะซึ่งเป็นโรงเรียนของคนหูหนวกที่เขาใช้ภาษามือภาษาใบ้ค่ะ ช่วงนั้นแล้วก็ทำภาษามือไม่เป็นเลยค่ะแบบคุยกับใครก็ไม่ได้ค่ะ แล้วก็เราก็เรียนรู้ไปเนาะตอนนี้เราทำภาษามือชำนาญแล้วนะสามารถคุยกันแบบภาษามือได้แล้วค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ทุกคน ที่กำลังท้อ คนเราเนี่ยเกิดไม่ได้เนาะแต่เลือกที่จะเป็นไปได้ ค่ะแล้วก็รู้จักยอมรับตัวเอง ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแบบนี้แต่เราก็เป็นคนเหมือนกันนะ เราก็สู้เหมือนกันแหละค่ะ แต่ไม่เคยท้อนะยิ่งท้อมันจะทำให้เรายิ่งแย่ ฉะนั้นเราต้องสู้ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ